เรากำลังไปไหนคะพอใจ ไปคาเฟ่ แล้วเดี๋ยวกลับมาเล่น เย้ น้องชอบไหมคะ อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะพึ่ง
ข้าวผัดพริกกระคือชื่อยาวมากเลยข้าวผัดพริกกระเทียมสันคอหมูย่างเคยไข่ข้น
โอ้โห
แล้วได้
Good morning Morning ค่ะทุกคน เช้าวันที่2นะครับ วันนี้เราจะพักอยู่ที่พักทั้งวันเลย เราไม่ได้ไปไหนครับผม เดี๋ยวก็จะพาลูกไปเล่นคิดครับ อ้อ เดี๋ยวเราจะออกไปคาเฟ่ก่อนตอนเช้าไปไหมคะ เราจะไปคาเฟ่ โอ้ เดี๋ยวป๊าป๊ามาม่าต้องดูก่อน มีหลายร้านเลย ต้องมาดูว่าจะไปร้านไหนกัน โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ แล้วเรากลับมา เราก็จะพาน้องไปเล่นคิดคลับ ดีไหมคะ แล้วเดี๋ยวพอสายๆ เราก็ไปเล่นทะเล แล้วก็ไปเล่นน้ำสระดีไหมคะ โอ้จอยมาก จอยมาก ลูกเป็นคนสนใจเรื่องของคนอื่นครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรกินบ้างเช้านี้ครับสำหรับไลน์บุฟเฟ่ที่นี่ ไป
อ้าวเคี้ยวแล้ว วันนี้เรากำลังจะไปไหนคะ อ่ะเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ลูกไม่พร้อมอัดคลิป <laughs> ลูก
ไม่ใช่คิดขับเราไปไหนก่อนก่อนไปคิดขับเราไปไหนก่อนคะ ไป โอ้พูดดังๆค่ะ โอเคค่ะ เพราะว่าน้องพ่อจะอยู่ข้างหลังไงน้องพ่อจะก็เลยต้องพูดดังๆใช่ไหมคะ พอเราไปคาเฟ่เสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อคะ โอ้โหเราเล่นคิดขับเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ โอ้โหไปคาเฟ่อีกพอไปคาเฟ่เสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ โอ้โห ไม่กินข้าวเลยเหรอคะ ไม่เล่นสระว่ายน้ำเลยเหรอคะ ไม่ไปทะเลเลยเหรอคะ ไปไหมคะ ไม่ไป โอ้
เฮ้ย เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปถ่ายรูปที่ทะเล น้องยังไม่ได้ชวนน้องล่องใต้เลยนะ
ชวนน้องล่องใต้ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันก่อนเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขารักนะครับ ผมจะพาภรรยามาดูทะเล
แล้ว
แล้ว What? พอใจ นอนน้อยเหรอลูกเมื่อคืนน่ะ มาม่าก็ จะเฝ้าลูกอยู่บนรถนะครับ แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไป ตอนนี้มาคาเฟ่ครับ ที่จริงก็เป็นร้านอาหารแหละ แต่ว่าเรา มาหาอะไรทานเล่นๆ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีกลับไปกินที่โรงแรมกัน ที่นี่ก็ โอ้เดินดีๆลูก ชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วอะ คืนนี้เรามา กินอาหารที่เดิมครับ <laughs> คือที่โรงแรม แต่ว่าเมื่อวานเรากินเป็น à la carte วันนี้เรากินเป็นไลน์บุฟเฟ่ของเขาหัวละ990นะครับวันนี้ รู้สึกจะมีอาหารหลายประเภทอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง ส่วนนี้มีเด็กง่วนครับ เด็กง่วนทำอะไรคะเด็กง่วน <laughs> ง่วนจะขึ้นนั่งเหรอคะ โอเคไปเดี๋ยวผมพาไปดูมีอะไรกินบ้างวันนี้
ได้ค่ะ
Good morning ครับ
นู่นป๊าป๊าบอกว่าอะไรคะ Good morning อะไรคะ Good morning ไปลูก
เตรียมพร้อมกันแล้วเหรอคะแม่ลูก โอ้โหทาครีมกันแดดให้ป้าด้วย
ที่หมดแล้วอ่ะ
ค่ะน้องจะไปไหนคะ
เรียนว่ายน้ำ
อ๋อ <laughs> เอาไปเรียนว่ายน้ำเหรอคะ
เรียนว่ายน้ำ
เอ้ย วันนี้เป็นเช้าวันที่3ครับ เดี๋ยว เราจะเช็คเอาท์ออกจากที่นี่กันแล้ว แล้วก็จะมุ่งหน้าไปสุราษฎร์ ไปหาเพื่อนป๊าป๊าเพื่อนมาม่า ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปหาน้องอาร์ตี้ไปไหมคะ
ไป
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเล่นทะเล แล้วเดี๋ยวก็ ไปกินข้าวเช้ากัน
เดี๋ยวค่ะ
โอเคแดดกำลังมาเลย ไปเล่นทะเลกันครับ เย้ๆเราเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้วครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปสุราษฎร์ ร้อยเท่าไหร่นะครับ
180
180 กิโลนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาเพื่อนกัน เพื่อนป๊าป๊าแล้วก็เพื่อนมาม่า โอเค พอใจ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกิน ติ่มซำ น้องไม่กินติ่มซำอ่ะน้องไม่กินติ่มซำนะ
ติมซำ
โอเคน้องไม่กินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องไปกินอย่างอื่นดีไหมคะซาลาเปาเอาไหมอ่ะ ไม่เอาไม่เอาอะไรเลย
นี่ day 4แล้วเนาะวันที่4แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เราอยู่สุราษฎร์ไม่ได้บอกเลยว่าเราอยู่สุราษฎร์
แสดงแต่แดน ตอนนี้เรา เปลี่ยนแผนนะครับ
นี่ ชาวตรังใจกว้าง
ว้า
สร้างแต่ความดี
ว มาหาเพื่อนที่ตรังก่อนนะครับผม ตอนแรกวางแผนว่าวันนี้เราจะไปที่ หาดใหญ่ แต่ว่า เราออกจากสุราษฎร์สายไปหน่อยก็เลย ไม่น่าจะไปทัน ก็เลยแวะมาหาเพื่อนที่ตรังครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านคีมิน เป็นร้านที่ดังที่สุดใน คีมิโนโตะ ใช่เหรอคะ โอ้โห ร้านของ เพื่อนป๊าป๊าเอง ชื่อว่าคีมิน เป็น
อ่า
โอ้ เปลี่ยนชื่อร้านให้เขาเฉยเลย
เปลี่ยนชื่อร้านเฉยเลยอะค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยเข้าพัทลุงกัน
มองไม่เห็นตุ๊กตา
โอ้
ตุ๊กตาหายไปแล้ว
ไปคีมินกันนะคะ โอเคไหม โอเค เจอกันที่คีมินค่ะ ถึงแล้วครับ คีมิน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่า มีอะไรให้กินบ้าง ตึนตึน อันนี้เมนูแรกนะครับ คือเมนูกระทงทองนะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ นึกว่าถามลูก
อ๋อ แล้วก็อันนี้เป็น
นี่นะคะวิธีการทำ
มะนาวโซดา ว้าว มาอีกแล้ว อะไรมาเอ่ยครับพ่อใจ
อุ้ยน่ากินมาก
ข้าวผัดปูค่ะ
น่ากินมากเลยปูเป็นก้อนๆเลยอ่ะน้องพระใจชิมค่ะ
ว้า ว ของใครคะ ของน้องพอใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ่ะน้องพระใจชิมค่ะลูก
ว้า ว ขอบคุณค่ะ
อืม
อือหือ
อร่อยไหมบอกป๊าป๊าไปเลยค่ะ
เอา
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไม่ได้
อ๋อมี เอ็นเอ
แต่ว่าน่าจะมี
อ๋อเหรอ เออ ก็เดี๋ยวให้ลูกกิน
พอทอ
มีพอทอ ว้าว ใครที่มาตรังก็แวะมาได้นะครับ ร้านนี้
ป๊าป๊าแต่ทำไมอ่ะ
อ้าว แอดแอด เพราะว่าเมื่อกี้น้องคายข้าวออกมาไงคะ แอดแอด <laughs> เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็นอะไรนะ หมูผัดเคยอะไรนะ
เคยรูเคยชะลูอะไรก็ไมาอ่ะถ่ายด้วยกันนะ
เอ้า ลืมไป ถ่ายรูปกันที่ฟ้า อันนี้นะครับ อันนี้เราสั่งอะไรนะ อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะพึ่ง
ข้าวผัดพริกกระคือชื่อยาวมากเลยข้าวผัดพริกกระเทียมสันคอหมูย่างเคยไข่ข้น
โอ้โห
จำได้ไหม
อันนี้นะครับ
จำได้ไหม
พี่พึ่งจะ
เดี๋ยวไปเอาช้อนหมกก่อน
อ๋อ พี่พึ่ง
หมกไก่ค่ะ
แห่งร้านคีมินนะครับ
ใช่ค่ะ
ร้านที่อร่อยที่สุดในตรัง
จังหวัดตรัง
โอ้
อ๋อ แวะมาได้นะครับ ร้านแบบน่ารักมากเป็นกันเอง
ได้ค่ะอุ้ยน้องถอนให้แล้วเหรอ
ว้า
ขอบคุณค่ะ
ว
นี่ไงกระทงทอง
ฮะ กระทงทอง
เดี๋ยวไปทิ้งก่อนนะ
นี่ค่ะพอใจมา
น่ากินมากๆเลย
ดูข้าวผัดปูของน้องพอใจก็ได้นะคะนี่ปูเบ้งๆเลย
ปูเป็นชิ้นๆ
อ่ะนั้นขึ้นมาเดี๋ยวมามาเอาน้ำให้ขึ้นมา
อ้าว ตอนนี้เรามาอยู่ที่ โห นี่ครับ ท้องมังกรคาเฟ่นะครับ นี่ถ่ายพี่พึ่งนะ แล้วก็บอกว่า ไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ่ายคลิปเยอะ แต่ว่าไม่เคยทำ เป็นร้าน ซาลาเปาหมั่นโถที่อร่อยที่สุดในตรังนะครับผม
ต้องลองนะจ๊ะ
อ๋อ หลังจากเสร็จภารกิจเยี่ยมบ้านเพื่อนที่ตรัง เราก็มุ่งหน้ามาที่ พัทลุง และตอนนี้ก็ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นุ่นลบ ไป เดี๋ยวผมไปขนของก่อน ถึง กี่โมง จะทุ่มแล้วครับ โอ้โห ถึงซะดึกเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สบายๆแล้วครับ ชิวๆ โอเค ว่ากันครับ เดี๋ยวรอ งานบุญ ทำบุญสงกรานต์ครับผม บ๊ายบาย